อ่า
เอาเลย
ไม่ทอยอ่ะ
พอสิ
เออมีถือลูกเต๋าไม่ทอยคืออะไรวะ
อ่า
18อ่ะ
40
ดูมือ
เห็นไหมไม่โดนอะไรเลยนี่โอ้โห
เขาไม่กล้าเปิดอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจริงๆก็ต้องตัด DCI แล้วแหละก็วันนี้Huracan กับฟาวนะครับ
ครับผมมาแล้วฟลาว
ช่วงนี้จะเป็นเด็กแอสซันโซรัวๆเลย นะฮะ มือหรือตีน
โอ้ แต่ผมว่าไง
เริ่มก่อนขอเริ่มก่อนแล้วกัน
ครับผม
ไม่ให้
จั่วครับไม่ได้
ห่วง
ไม่ให้ก็ไม่ได้
ไม่ให้
มะพร้าวก็ผ่านเลย
มะพร้าวไม่โดนยิงไลท์
มะพร้าวทำอะไร
ใช่ไหม
ใช่ไม่โดนยิงไรแล้วก็เจ็บไรจั่ว
มะพร้าว
แล้ว
ดีๆขอดีๆต้องอย่างนั้นต้องอีย่างนั้นมันต้องอย่างนั้น
ด อิ่มไหมอ่ะ
เวทเด้งครับ
ครับ
กดเทคเลยครับไม่รอรี
ครับผม
โอ้ย
วันนี้พอแค่นี้ก่อน
พร้อมกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
วันนี้พอแค่นี้ก่อนเอาเบาๆ
รอครับรอ หลุมจะเล่นอะไรครับไปลงใหม่
บอกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ลงมาครับมูฟหลุมให้หน่อยสามใบ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮียตีไม่นอน
แล้วใช้เทคใครดีอ่ะใช้เทคฟาวแล้วกัน
อันนี้เฮียแล้ว
เป็นฟาวครับโชว์ไปนอกมือ ไปนอกมือบวกสองเขาครับแล้วก็บวกสองไลท์
หิน
ถ้ามีฟาวอีกแล้วก็จะกลายเป็นการไลท์
เฮ้ยเกินไป
ใส่สองครับใส่สอง
เฮ้ยอยู่ดิ
เจ็บไหมจุ
เออ
แอคแท็กสเต็ปดีไหมมีเบิร์ดด้วย
เออ ไม่นอนไม่นอน
เอาไม่นอนเอาตีเลย
อุ้ย
ไม่นอนก็ไม่ได้จั่วไม่แปลก
หนึ่ง หนึ่งเก็บครับ
ปัง
หมดแล้วผ่านเลย
แย่แล้ว
หมดแล้วมันแค่มาลง
แย่แล้ว ทำหลุมก่อนนะจั่วทิ้ง เวทก็เอา
โอ้ยเอา
เอาไว้ติดเผาอยู่ดี
เวทติด
โอ้ย เฮ้ยมีสักใบไม่ใช่
นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย
เย้โอ้ย
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย ทักแต่ยิงเลยครับ พอสี่
โอเคตายครับ
เมื่อตายมีอะไรไหม
ไม่มี
โอเค
พอแล้ว <laughs> แค่นี้ก็
จัวจัว
เจ็บจั่วเจ็บจั่ว อืม
เอ้ยเขาไม่บวก
อืม
จั่วทิ้ง
อืม
มาแล้ว
เอ้ยจั่วทิ้งก่อน จั่วทิ้ง หยุดดิ
อืม ได้แฟน เจ็บครับเสียไรเอาอะไรกันก่อน
จั่วจั่วจั่วมาเลย
ครับผม
มือกี่ใบ
สี่ใบ
แล้วสั่งห้า
โอเคพอแล้ว โอเคพอจะจัว <laughs> เบอร์เซ็นต์ โอ้ย สอง ห้า สองลง
ตัวอีกเหรอ
ไม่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 เมื่อมีการเพิ่มมือครับผมจะได้เพิ่มเขา ใบนี้แล้วก็ต้องเวล2เจ็บไลท์ได้คอ1เม็ดที่ตรงนี้
อืม
บวก2ครับลงฟาว
อืม
หนีลงจากน้องมือ
ใช่ลงจากน้องมือเลย
อืม
แล้วยังไงต่อฉัน
ไม่รู้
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 กูก็ไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยรู้หน่อยสิ ตีลังกาแล้วนะตีลังกา บวก2เขาครับสเป สปิริตหรือว่าเนคาลงครับผม
อืม ง่ายต่อ
หมดแล้วครับเอ้ยขออภัยขออภัยนี้อย่างนี้โอเค
หมดนะตัวทิ้ง
หมดแล้วหมดแล้วเชิญ
ครบทุกใบ
ไม่ไป
ไม่แฟร์หนึ่ง อันเลย
สไลด์มีอะไรไหม
ไม่มี
เอาโอเค
ไม่มีเหี้ยอะไรเอ้ยทั้งนั้น ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
โอ้ย
โดดครับเซฟเคาน์เตอร์ไหม
อืม สบายครับ
ว้าว เขามาเป็นกองแทบอ่ะ
กองทัพพีค
อืม
อืม
ยิงแม่งเลยคอนอก
ตาย
เมื่อตายมีอะไรไหม
กลับไปสู่จิตวิญญาณ
โอเคดีมาก
สู่จิตวิญญาณเชิญเลย
แท็กติก จวดทิ้ง
อืม ตัวมือไปกี่รอบเฮ้ยตัวทิ้งเหรอจั่วเหรอ
อืมผมทิ้งมาก่อน ยิงสูงสุดแล้วก็ห้ามคอห้ามดอเทิร์นหน้า
โอเค
หนึ่งแต้ม
<laughs> ไม่แฟร์เลย เฮ้ยเสียไรจั่วจั่วจั่วบวกก็ ตัวสาม
แล้วไงอีก
แล้วก็
เลยปะ
ห้ามโตห้ามโต เชิญเลยครับ อืม ทิ้ง ตัวมือ
นี่ในท่าสเต็ปใช่ไหม
ตั้งสเต็ป
อืมอ๋ออันนี้เหรอ
เพราะในเมย์ไม่เกี่ยวเออ
อันนี้คือไม่
ไม่มีสเต็ป
บอกอะ บอกแค่หนึ่งกับสอง
อืม
อืม อืม ไม่มีแฟดละกัน
อืม
เก็บ
อืมโจก่อนครับ
โอเคหนึ่งสองสาม
เบิร์ดออก
โอเคก็
อันนี้คืออะไรบวกเขา
นี่บวก เจ็ดเสร็จได้พอหนึ่งเม็ด
บวกก่อนแล้วเอาเบิร์ดออก ทิ้งเหลือสามครับเพิ่มมือหกขึ้น
พึ่งแว
เพิ่มมือเยอะเกินไปต้องโดนลงโทษ
เหลือสามเหรอ
เราเก็บไว้3ใบที่เหลือทิ้ง
อืม
เลือกยากละสิ
ได้แล้ว โอเค เอาเลยครับ
แม่
เยอะสุดด้วย
แม่
สะด้วย
พ่อคุณ
เขียวกับฟ้านะครับ
เฮ้ยเฮ้ยปล่อยเสียงดังครับ
ไม่แปลกครับ
ครับ
เข้าครับแล้วก็อันนี้มีจุดทิ้งไหมตอนแรก
มี
โอเคโอเค แล้วก็ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
อืม
ราคา1 เมตรตัวสาม
อืม
โอ้ย ไม่ไหวแล้วเสียดายครับผม เบอร์จะมา อะไร
เอาเลย
โอเค ออกครับ
อืม
ก็
เอ้ยไม่ดอไม่ดอไม่คอ
โอ้ไม่มีไม่มีโอ้ขอโทษ
ไม่เล่นไม่เล่น
เล่นเท่าที่มีก่อนเออ
ขอโทษได้ไหม
ถ้าตอบว่าไม่ได้ล่ะ
โอ้ย
แล้วพี่จะให้10,000
ให้อะไร10,000ทำไมข้ามการจั่วของผมจั่วหนึ่ง ใช้เทคอะไรครับ
อืมรู้
แล้วก็ ทืนทืนทืน บ้าครับเป็นเขียวหนึ่งเหลืองหนึ่งอันนี้เป็นเหลือง
อืม
ได้คอหนึ่งเม็ดครับผมแล้วก็รับเนาะมีเจมเหลืองได้จดได้เด็กหนึ่งใบ
อืม
สี่หกเจ็ด ไปเลยโอ้ คุณพ่อคุณครับ เอ็นเกสเอาเจ็ดที่เขาไปน้องมือครับ
อืม
หมดแค่สองเขา จั่วสามใบ ไปเด้ โอ้ย เห็นมืออย่างนี้แล้วเหนื่อยไม่รับเทคปิดหลุม
ไม่รับเพจคือ
มือไม่รับเทค
อ๋อ
แล้วก็ปิดหลุม
อืม
หมดแล้วอ่ะ
เกลียดคำนี้จัง
หมดแล้ว แอร์แท็กสเต็ปกู้โอ้ยลำบากลำบน สองเขา
อืม
สเปด อันนี้เอาเทคคนนี้ก่อน
ไม่เทคกันวอล
ใช่ครับผม Nexus แกนวอลไม่มีเทคแล้วก็อันนี้จับนอนครับผมต่อจำนวนเขา
สามตัว
สาม
ใช่ไหมเราหนักหรือว่า
ใช่นอน ใช่ครับ
หนักใช่ไหม
ใช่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  แล้วก็ move เลย
มุบเลย
move ตัวที่นอนเอาเป็นใช่ใช่สามใบนี่นี่นี่
มูฟเลยเหรอ หรือเบิร์ด
คอที่ตกจะไปแทส
เชดโด
แล้วก็ล็อกคอด้วยบน field
เชดโด
วิ่งอยู่สาม symbol
อันนี้ด้วยไหม
อืม
ใช่แล้วก็ตัวทิ้งได้ครับสว่างอ๋อไม่ โอ้ไม่เกี่ยวใช่ไหมของมันเลย
ไม่ยากไม่ยาก
โอเค
ล็อกคอบนฟิล
ใช่ แล้วเข้าบน field research ใช้ได้ใช้ได้
ประมาณสามแต้ม
วิ่งอยู่สาม symbol
โดดทิ้ง
โอเคครับ
อืมไม่ทันไม่ทันไม่แฟดครับแต่โดดทิ้งโดดทิ้ง
เพิ่มมือบวกเขา
ไม่แฟดไม่แฟด
ครับผมหมดแล้ว
ตายตายตาย
อ๋อ
โอ้ยเก่งจริง
โดนตรงนี้
โดนตรงนี้
โดนตรงนี้เลย
แพะรับบาป
ไม่คือลงมาก็ไม่ต้องนอนเนี่ย
อ๋อมันไม่ได้กล่องเหรออันนี้ไม่รู้จำ
มึงลงอ๋อมึงเคลี้ยงมาทีหลังเค
ใช่มันต้อง
ใช่มันเป็นตี
ลี้ยงมาตอนตีแล้ว
สั่งตีก่อนสั่งตี
ใช่
โอเคถูกแล้ว
ก่อน
โอเค
ถูกแล้วถูกแล้ว